ว่าเป็นศึกของคณะ IoT โดยแท้จริง เพราะในการลงพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 1 ไทยเรากับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วในวันนี้นั้น ต้องบอกได้ว่าเป็นการประจันหน้ากัน แล้วเขมรในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วก็ไม่กล้าหือกับไทยเราด้วยนะครับที่ทำเอาฮุนเซนหนึ่งกับกระอักกระอ่วนใจ หลังจากเห็นไทยเรานั้นเบิกล่องตีวงล้อมหนองจานเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับโอ้โห เรื่องนี้ดุเดือดมากๆ เพราะมีคลิปจากฝั่งเขมรเองที่ออกมาคลั่งครับบุกตัดลวดหนามพื้นที่ปราสาทตาควาย ซึ่งก็ถูกยอมรับออกมาแล้วว่าเป็นคลิปจริง เป็นภาพจริงอย่างแน่นอน โดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาพูดถึงสถานการณ์ล่าสุดบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วกันก่อนอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ ในวัน deadline ในวันขีดเส้นตายครับกับวันที่ 10 เดือน 10 ก็เหมือนเป็นการเปิดศึกคณะทูต IoT หรือว่าคณะผู้สังเกตการชั่วคราวของอาเซียน ที่เราเองก็ได้พาลงพื้นที่เขมรเนี่ยก็พาลงพื้นที่เช่นเดียวกัน แต่ว่าฝั่งของเขมรครับทูต IoT ของพวกเขานั้นทำหน้าตาขึงขังดูเหตุการณ์ไทยเก็บกู้ทุ่นระเบิด แล้วพอรู้ว่าไทยเราก็มีคณะทูต IoT มาเหมือนกันเนี่ยคณะ IoT ของเขมรก็ทำหน้าตาขึงขังครับและยังอ้างว่าเป็นดินแดนของเขมรเอง ซึ่งเรื่องนี้รายงานล่าสุดจากกองทัพภาคที่1ครับก็ได้ออกมาสรุปสถานการณ์เป็นที่เรียบร้อยกับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดสระแก้วหรือว่าบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วซึ่งกองทัพภาคที่1ครับออกมาบอกว่าในพื้นที่บ้านหนองจานนั้น วันนี้เนี่ยฝ่ายใดเราก็มีมวลชนกลุ่มพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งสื่อมวลชนเนี่ยมาประมาณ 200 คน ส่วนทางฝั่งของเขมรครับก็มีมวลชนเข้ามาสมทบในพื้นที่เช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่ได้มีรายงานออกมากับบ้านหนองจานนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นฝั่งของทหารมากกว่าที่มายืนคุมพื้นที่อยู่ ซึ่งไทยเราเองก็มีการจัดกำลังระวังป้องกันในพื้นที่ตอนในด้วยนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งบริเวณพื้นที่บ้านหนองยาแก้วครับฝ่ายไทยเราเนี่ยก็มีมวลชนจำนวนหนึ่งในพื้นที่นะแล้วก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรที่สำคัญ หรือว่าเป็นข้อสังเกตหลักนะครับแต่พื้นที่ฝั่งของเขมรเองกลับกลายเป็นว่าพบชาวกัมพูชาครับเคลื่อนไหวประชาชนมวลชนเนี่ยและก็ผู้สื่อข่าวประมาณ 100 คนบริเวณแนวรั้วลวดหนามและก็กระจายรอบพื้นที่เลยทั้งหมู่บ้านเปรยจันทร์โดยก็มีทั้งทหารตำรวจและก็ฝ่ายความมั่นคงของเขมรเองที่เข้ามาสังเกตการแต่สถานการณ์ทั่วไปนั้นก็ยังปกติอยู่ซึ่งการปฏิบัติการสำคัญครับฝั่งไทยเราเนี่ยได้จัดกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชน1กองร้อยเข้าควบคุมและก็รักษาความปลอดภัยในพื้นที่และก็จัดชุดตรวจค้นวัตถุระเบิด4ชุดพร้อมกับอุปกรณ์ตรวจและก็รถถากถางหุ้มเกราะ D5 ดำเนินการตรวจสอบค้นหาวัตถุระเบิดที่คาดว่าตกค้างในพื้นที่ปฏิบัติการฝ่ายไทยเรา ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยเป็นบ้านหนองยาแก้ว โดยสามารถเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดภัยนั้นจำนวน 38,256 ตารางเมตร ซึ่งนอกจากนี้ครับเราก็ยังมีคณะผู้สังเกตการอาเซียนเดินทางมาสังเกตการกับการกระทำของไทยเราด้วย ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปไปชนกับคณะทูต IoT ของเขมรเช่นเดียวกัน แต่ว่าต่อมาครับทางกองทัพภาคที่1เองก็ได้ออกมาชี้แจงว่าฝ่ายกัมพูชานั้นโดยกองพลทหารราบ 51 ได้แจ้งฝ่ายไทยเราเนี่ยให้ระงับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่บ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้ว โดยอ้างว่าเป็นการละเมิดข้อตกลง GBC แต่ว่าทัพภาคที่1ของเราครับก็ได้มีการยืนยันออกมาว่าการทำดังกล่าวนั้นอยู่ในเขตแดนของไทยเราไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์แต่อย่างใด ซึ่งเราก็ มีทั้งฝ่ายปกครองมีทั้งกองร้อยควบคุมฝูงชนยังคงตึงกำลังดูแลความเรียบร้อยทั้งสองพื้นที่เลยนะครับบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วโดยภาพรวมเหตุการณ์ทั้งหมดในวันนี้เนี่ยยังไม่มีเหตุการณ์ที่ใช้กำลังเข้าระงับเหตุแล้วกองทัพภาคที่1นั้นก็ยืนยันว่าจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดในห้วงเวลาที่ได้เปรียบแต่ก็ต้องดูความพร้อมและก็ปฏิบัติตามหลักสากลด้วยนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดจากกองทัพภาคที่1นะครับหลังจากที่เรามีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเราทำได้แค่นี้นะครับเราจะไปใช้กำลังไปบุกไปผลักดันเขมรแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะดูเขมรคือเขมรเองเขาก็เหี้ยมเหมือนกันนะไม่ได้มีการรายงานข่าวแต่ว่าไลฟ์สดเลยครับว่าไทยเราทำอะไรซึ่งตั้งกล้องเอาไว้อยู่แล้วโอ้โหงานนี้มันก็เลยทำให้เราเนี่ยทำอะไรมากไม่ได้แต่ว่าพื้นที่นั้นเรายืนยันว่ามันเป็นพื้นที่ของไทยเราซึ่งเขมรก็เริ่มมีการระดมมวลชนโดยเฉพาะพระสงฆ์ครับที่ขนกันมาเป็นรถตู้2คัน3คันรถเลยการเข้าพื้นที่บ้านหนองจานวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นการชิมลางนะครับชิมลางว่าเขมรจะมีปฏิกิริยายังไงก็ถือว่าไม่เกินความคาดหมายเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะพาคณะทูต IOT ครับจะพานักข่าวสื่อมวลชนมาเยอะเป็นพิเศษโดยเฉพาะหลังจากที่เราทำพื้นที่เสร็จสรรพไปแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็หยุดปฏิบัติการไปแล้วและก็อยู่ในช่วงพักปฏิบัติการอยู่ซึ่งก็มีสื่อของเขมรครับตอนนี้เนี่ยได้ตีข่าวออกมาแล้วนะครับโดยสำนักข่าวคเมไทม์ของกัมพูชาออกมารายงานนะครับว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานั้นเกิดความตึงเครียดขึ้นบริเวณชายแดนกัมพูชาไทยบอกว่าไทยเรานั้นลุกล้ำเข้ามาในดินแดนกัมพูชาพร้อมกับเครื่องจักรกลหนักเพื่อเคลียร์พื้นที่เนี่ยอันนี้เป็นการบิดเบือนของเขมรแล้วนะครับก็บอกว่าขณะที่ทหารกัมพูชาประจำการอยู่ในพื้นที่นั้นตรงข้ามบ้านหนองยาแก้วจังหวัดสระแก้วพบว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเราซึ่งเป็นกองกำลังกึ่งทหารข้ามเข้ามาในเขตแดนกัมพูชาโดยใช้รถแทรกเตอร์ดันดินและก็ดันเครื่องจักรกลหนักอื่นๆเนี่ยเข้าเคลียร์พื้นที่บางส่วนทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นอย่างรวดเร็วขณะที่กองทัพกัมพูชานั้นก็ได้เคลื่อนพลเพื่อติดตามและก็ประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดซึ่งถือว่าไม่มีรายงานการยิงปะทะหรือว่าเผชิญหน้าท้าทายกันแต่อย่างใดอันนี้เป็นสื่อของเขมรที่มีการรายงานออกมานะครับตอนนี้เขมรก็มีการเคลมว่าเป็นพื้นที่ของเขาเราเองก็มีการบอกว่าเป็นพื้นที่ของเราถามว่าจะจบลงง่ายไหมผมคิดว่ายังไงก็ไม่ง่ายนะครับกับการพูดถึงพื้นที่กองทัพภาคที่1และก็บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแล้วก็เรียกว่าเป็นงานที่หนักมากนะครับเพราะเราต้องเคลียร์มวลชนด้วยไม่ใช่เคลียร์เป็นแค่สิ่งของเท่านั้นเราเคลียร์มวลชนมันก็เลยทำให้เคลียร์ยากเนื่องจากเขมรมีการใช้คนแก่ใช้เด็กใช้พระสงฆ์และก็ใช้สื่ออย่างคณะ IoT เนี่ยมาร่วมสังเกตการณ์ซึ่งเราก็ทำอะไรมากไม่ได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเจรจามากกว่าแต่ว่าข้อดีของการที่เราทำแบบนี้การเก็บกู้ทุ่นระเบิดแบบนี้นะครับมันเหมือนเป็นการปักธงเลยนะว่าพื้นที่นั้นเป็นของไทยเราแล้วสื่อแต่ละสื่อเนี่ยออกข่าวกันไปครับซึ่งมันก็อาจจะทำให้ฮุนเซนเนี่ยสั่นคลอนในเก้าอี้ก็ได้เพราะอย่าลืมว่าฮุนเซนก็บอกว่าพื้นที่นั้นเป็นของเขาเป็นของเขาแต่ว่าพอไทยเราเอาจริงเนี่ยเราก็เข้าจุดนั้นได้เหมือนกันอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่น่าคิดกับโซนภาคที่1ที่ดูเหมือนเกมจะเปลี่ยนเล็กน้อยแล้วตอนนี้ฮุนเซนจะแก้เกมอย่างไรเนี่ยก็ต้องมารอติดตามกันนะครับแต่ผมว่าเราได้เปรียบนะกับการที่เราทำแบบนี้เนื่องจากค่อยๆรุกคืบเข้าไป ว่าโซนนั้นมันเป็นดินแดนของไทยเราขยับขยับเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะไปถึงแล้วก็ผลักดันเขมรได้ซึ่งก็ต้องรอติดตามความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอีกหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอติดตามกันคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า 70% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวแต่อีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งพื้นที่ครับซึ่งก็เป็นบริเวณกองทัพภาคที่2กลายเป็นว่าโอ้โหเป็นเรื่องราวที่เราไม่อยากได้ยินเลยเพราะล่าสุดมีการยืนยันออกมาแล้วว่าทหารเขมรนั้นบุกตัดหรือลวดหนามของไทยเรายาว3กิโลเมตรบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายย้ำอีกครั้งว่าเป็นเรื่องจริงนะครับที่เขมรมีการคลั่งขึ้นมาบุกตัดหรือลวดหนามของไทยเราซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นหลักฐานสำคัญเลยว่าเขมรมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและก็ไม่ทำตามมติของ GBC ละเมิดอีกแล้วสำหรับเขมรนะครับละเมิดเท่าไหร่เขาก็ไม่สนเลยว่าสุดท้ายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคือฉันจะทำในสิ่งที่ฉันได้เปรียบแนวคิดของเขมรมาแบบนี้นะครับตลอด 3-4 เดือนที่ผมติดตามข่าวมานะเขมรจะทำทุกทางเลยถ้าเกิดเขาได้เปรียบปั๊บเนี่ยเขาไม่สนกติกาอะไรทั้งสิ้นซึ่งเรื่องราวนี้ครับก็เป็นรองโฆษกกองทัพบกออกมาชี้แจงเองนะว่ากรณีที่มีคลิปและก็ภาพของกัมพูชาบุกเข้าตัดแนวลวดหนามของฝั่งไทยเราเนี่ยในพื้นที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเรื่องนี้กองทัพบกเองก็ได้มีการตรวจสอบข้อมูลกับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2และก็พบว่าแนวรั้วลวดหนามป้องกันของไทยเรานั้นถูกตัดบริเวณพื้นที่ทิศตะวันออกของปราสาทตาควายประมาณ3กิโลเมตรแล้วก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าถูกตัดในช่วงเวลาใกล้เคียงกับการเผยแพร่คลิปวิดีโอดังกล่าวซึ่งก็ถือว่าเป็นหลักฐานชี้ชัดเลยที่แสดงชัดเจนว่ากัมพูชาเขมรนั้นยังคงละเมิดมาตรการหยุดยิงอยู่รวมถึงข้อตกลง GBC และก็เป็นการเพิ่มความตึงเครียดและก็สร้างสถานการณ์ต่างๆในบริเวณพื้นที่แนวชายแดนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราการันตีออกมาแล้วนะครับว่าเขมรบุกตัดหรือลวดหนามของไทยเราจริงๆมันคิดได้หลายมุมกับเรื่องนี้นะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ทัพภาคที่2เองอย่างพลโทบุญสินพาดกลางที่ท่านยังไม่เกษียณนะครับก็มีการออกมาบอกว่าถ้าเขมรลื้อเขมรจับเราต้องสอยทันทีซึ่งพอเปลี่ยนแม่ทัพเนี่ยแนวทางก็อาจจะยังเหมือนกันแต่ทำไมถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ปล่อยให้เขมรมารื้อลวดหนามเราแบบนี้เอาล่ะถ้าคิดในแง่ดีเขมรอาจจะบุกมาในช่วงเวลาที่เราเนี่ยไม่ได้ลาดตระเวนอยู่ในจุดนั้นและก็แอบเข้ามาตัดหรือลวดหนามของไทยเราก็เลยทำให้เราไม่เห็นแล้วพอไปตรวจสอบเนี่ยมันหายไปจริงๆ3กิโลเมตรซึ่งเรื่องนี้ก็คงต้องยังติดตามกันต่อนะครับว่าสถานการณ์กองทัพภาคที่2นั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างทางที่วันนี้นะมีการประชุม RBC ระหว่างกองทัพภาคที่2ของไทยเรากับกองทัพภาคที่4ของเขมรเองโดยที่มีการจัดประชุมครับอยู่ที่จังหวัดอุดรมีชัยซึ่งก็มีการหารือ3ประการด้วยกันนะครับก็คือเรื่องแรกนำเสนอองค์ประกอบของคณะประสานงานของทั้งสองฝ่ายเรื่องที่2ก็คือความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องในการส่งเสริมลดความตึงเครียดส่วนที่3ก็คือหารือเกี่ยวกับเตรียมการประชุมคณะกรรมการชายแดนหรือว่า RBC ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 15-17 ตุลาคมนี้ ฝั่งไทยเราเนี่ยก็มีการยื่นข้อเสนอให้กับเขมรไปนะครับเรื่องเดิมเลยถอนกำลังถอนอาวุธหนักเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่มีปัญหาและก็เผชิญหน้ากันอยู่อย่างเร่งด่วนล่าสุดครับท่าทีของฝ่ายเขมรนั้นก็ตอบรับกลับเป็นอย่างดีซึ่งก็จะมีการประชุมและก็ยื่นแผนภายในวันที่ 15 16 17 ตุลาคมนี้ แล้วเขมรก็มีการเสนอออกมาเกี่ยวกับเชลยศึก 18 คนถามว่าจะถูกส่งตัวเมื่อไรซึ่งไทยเราก็ตอบไปนะครับว่าเหตุการณ์สงบก็จะทำตามอนุสัญญาทุกอย่างส่งตัวกลับเมื่อความขัดแย้งยุติลงอย่างสมบูรณ์เท่านั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เขมรยอมรับอีกแล้วนะครับยอมรับทุกอย่างแล้วไม่มีการโต้แย้งไม่มีการแข็งแต่อย่างใดยอมรับแต่ว่ายังทำปากว่าตาขยิบนะครับสำหรับเขมรเองแล้วกองทัพภาคที่2เองก็ได้กดดันให้กัมพูชานั้นส่งแผนเพื่อลงตรวจพร้อมกันในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแบบเร่งด่วนนะครับได้แก่พื้นที่ช่องอันม้าพื้นที่ช่องกลางช่องบกและก็ช่องจอมซึ่งกัมพูชาเนี่ยก็รับเอกสารไปแล้วก็ข้อเสนอไปแต่ว่าเขาเองก็ยังไม่การันตี 100% นะก็คงต้องกลับไปประชุมกันอีกและก็จะแจ้งฝ่ายในเราเนี่ยทราบอีกครั้งหนึ่งในกลางเดือนนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่กองทัพภาคที่2และก็พื้นที่กองทัพภาคที่1ก็เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันนะครับว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างจะมีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นไหมหรือว่าผ่อนคลายมากขึ้นอันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันได้นะครับและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ NF Streaming ความบันเทิงครบวงจร
The F-16 Fighting Falcon, a name that has dominated the skies for more than 4 decades, remains one of the most iconic and reliable fighter jets ever built. Designed in the United States by General Dynamics, now Lockheed Martin, the F-16 has proven its worth in over 25 air forces around the world, including Thailand's. Thailand first received its F-16s in the late 1980s under the Peace Naresuan program. Since then, these jets have formed the backbone of the Royal Thai Air Force. Upgraded through the Mid-Life Update program, the F-16s now feature modern avionics, precision targeting systems, and advanced radar capable of engaging multiple targets at once. Powered by a Pratt & Whitney F-100 turbofan engine, the Fighting Falcon can soar at speeds exceeding Mach 2, over 2,400 km per hour, and climb to altitudes above 50,000 feet. With a range of more than 4,000 kilometers, it offers both endurance and striking power. Armed with AIM-9 Sidewinders, AIM-120 AMRAAMs, AGM-65 Mavericks, and a 20mm M61 Vulcan cannon, the F-16 is equally lethal in both air-to-air and air-to-ground missions. Its agility, combined with a powerful radar and fly-by-wire control system, gives Thai pilots an incredible edge in combat.
Even as newer fighters like the Gripen E enter service, Thailand's upgraded F-16 fleet continues to play a crucial role in national defense, training, and joint operations. The F-16 is more than just a fighter, it's a symbol of reliability, power, and the enduring partnership between Thailand and the United States.